ชมนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเอาตัวเลขนะครับกับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่มหัศจรรย์ที่มีจอมปลวกขึ้นเยอะๆนะครับ ตอนนี้เรามา
เออทำสำนักกัน
ทีมงานมาเอาตัวเลขนะครับ ญาติชาวบ้านนะครับมาเอาตัวเลขนะครับตัวเลขปู่จอมปลวกคล้ายพระศิวลึงหรือคล้าย บอกไม่ได้ว่าคล้ายอะไรนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมอาจจะเห็นอาจจะเหมือนกันเนาะอาจจะบอกว่าคล้ายโน่นคล้ายนี่ก็อาจจะไม่เชื่อนะครับแต่ว่าให้คุณผู้ชมได้ชมนะว่าจะคล้ายเป็นอะไรนะครับ เมื่อกี้นี้ทำพิธีก็ตัวเลขก็ได้แล้วนะครับแต่ว่า
เขียดเข้าไปแล้วบอก
อยากดูว่าใน
เจ้าของเขาไปทางไหนมั่งนึง
ในในการจุดธูปเสี่ยงทายในวันนี้นะครับ
แต่เอิญเจียเอิญเจ้าของเขาดู
วัน พฤหัสนะครับว่าจะได้เป็นตัวเลขตัวเลขตัวไหนนะครับเรามาดูกันนะครับ
ลองงานกายเนาะ
เนาะสี่สาม
เป็นอย่างไรเนาะคุณพี่ เห็นบ่ตัวเลข ได้ฝันแม่นบ่ได้ฝันดีบ้างบ่
ฝันเห็นยายเมื่อคืนนี่ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยนะฝันเห็นยายดิ
ค่ะ
อืม
ไอ้ที่เสียเจ้าของที่นี่แหละแกเสีย
ฝันเห็นยาย
ของที่นี่แหละ
ไปแล้ว
เป็นเจ้าของที่บ่
จ้ะ
โอ้ไม่ได้เพิ่นดีใจบ่เนาะเมื่อกี้นี้
<laughs> รู้ค่ะว่าจะมามั่งถึงมาให้มาเข้าฝันอ่ะ
โอ้แต่ก่อนว่าจะมาเอานานแล้วแต่ว่าไม่ได้มา
ค่ะ วันนั้นก็เตรียมไว้เหมือนกันวันนั้นอ่ะ
รอ ฝนตก
ฝนตก <laughs> อันนี้ก็ทำใบสีใหม่เมื่อกลางวันนี่แหละ
อ๋ออันนี้มีไอสีมาด้วย แต่แปลกมากเนาะฝนไม่ตกเลยวันนี้
ท้องฟ้าเต็มใจดูดวนดูหงายเดินหงาย้
ท้องฟ้าเต็มมาก โอ เคยเห็นไหมคนพี่เคยเห็นไหมตรงนี้เพิ่งเพิ่งเห็นหรือว่า
โอ้เดินผ่านแยกไข่มดแดงไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็นเลย
เดินอยู่ตรงนี้แหละผ่านทุกวันก็ว่าได้เนี่ยเหมือนไม่ไม่ผ่านไม่ถึงไม่ถึงอาทิตย์ได้ไม่ได้มา อาทิตย์ก่อนมา
แต่แต่ข้างหลังนี่เพิ่งเห็นกลางวันนี่มากลางวันนี่ตั้งแต่วันนั้นเพิ่งมานั่นนี่
โอ้
ไม่เคยไม่เคยมาเพิ่งมา
เขาก็ขึ้นมาเนี่ยกำลังขึ้นเห็นไหม
อืม
ครับกำลังขึ้นเนาะ
ไม่ยังไม่เอี่ยมเลยนี่เห็นไหมยังสีมันหมด
แล้ว
แล้วมันสี อีกนี่สีหนึ่งเห็นไหม
ถ้ามีโชคมีลาภคุณพี่ว่าคิดในใจว่าจะทำอะไรไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่า
ทำเป็นอะไรเป็นสารเป็นนั้นทำเป็น
ก็จะทำสำนักให้เลยแล้วถ้าถูกไว้
ทำสำนักเลย
รางวัลที่หนึ่งได้เยอะ
สำนักนั่นแหละ
จะทำเป็น
ถ้า ถ้าแก
ๆมาทำเป็นสำนักเลย
ศาลเป็นอะไรให้ท่านหรือยังไงทำเป็น
เป็นฐานเป็นเป็นเป็น
ค่ะ ก็แกก็อยากอยากมีบ้านอยู่เนาะ
แล้วทำบ้านอยู่ทำบ้านอยู่
อืมจ้ะ
ทำบ้านให้บ่
ทำบ้านให้
ทำบ้านให้เลยแหละ
เดี๋ยวกลัวจะมาตากฝนอยู่
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ
อ่า
นี่เนาะ
เออ
ที่แรกก็ว่าจะชวนทำอยู่แต่เขาว่าเดี๋ยวก่อนให้โดนให้
ให้ถูกเลขครับ
ถูกให้ถูกหวยก่อนเดี๋ยวทำให้สวยๆเลยว่างี้
ครับ
ทำให้สวยๆทีเดียว
เอทา
อืม
เลย
เนาะยายายโนเทรน
มาดูจอมปลวกขึ้นแสนครับท่านผู้ชม
เออ
เดินจางกรองไม่มอยเคยบุ้งเคยไงเนี่ย
ใส่ประตูเหล็กให้อย่างดีเลยแหละ
นี่ครับ มาถ่ายทำ
ครับอืม
ถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ
สาวยายเดินใหญ่ไข่มดแดงจน
ตู้เล็กเลย
เนี่ย
ถ้าปูให้นี่
อาทิตย์ก่อนฉันก็มาไม่เห็น
แต่พันไทยเลยบ่
ถ้า
ท่านผู้ชมเอฟซีนะครับ
ถ้าตายายให้จริงๆอ่ะ
ครับ
มาทำให้จริงๆอ่ะ
อ๋อถ้าตายายให้เนาะ
ครับ
อ่าถ้าปูให้
ยายก็ต้องให้แล้วแหละลูกหลานมาทางนี้แล้ว
ถ้าไม่ให้ลูกหลานก็ไม่มีเงินทำอ่ะเนาะ
ไม่มีเงินทำแล้ว
อืมถ้าต้องยายให้
เหลื่อมมงๆเลยใครมาอย่างนี้
อันนี้จะเราธูปเสียงทายใช่ไหมครับ
เราสู้เสียงทาย
ถ่ายไว้ให้
อืม
เราดูเสียงทายก่อน
ยายด้วยเอาถ่ายไว้ให้ยายด้วย
เตะ
สี่สี่
สีอะไร สีห้าบ่
ไหนอะไร
ยังยัง
สี่
นู่นถูกเสียงทายนะสี่
สี่สามห้าอีกแล้ววะ
หนึ่งหรือมั้ง
สี่สี่ห้าหรือสี่
ไม่ใช่สีไม่ใช่สีไม่ใช่ได้สีนะวันนี้มันได้
นั่นสี่ละสี่ละสี่ นั่นสี่ละสี่สี่ออกมาแล้วเอาลุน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 
สี่สามห้าแล้ววะ
มาดูธูปเสี่ยงทายนะครับ
ลุนเลย
ไอ้ไข่นะครับจอมปลวกนะครับท่านผู้ชม
ขยับไปข้างหน้าหน่อย
พอดีเลยเนาะ
โอ้เป็นกากเพชรเลยมองไปเห็นไหมกากเพชรเต็มเลย
เออ
ออกเป็นกากเพชรนะครับยิบระยับนะครับ
เป็นกากเพชรเนาะจริงๆด้วยอ่ะ
ขึ้นมาใหม่นะครับ
จะให้หันหน้าไปทางไหนก็บอก
อืม
เขียดยังอยู่
ที่มัน
เขียดก็ยังอยู่เนาะ
เขียดก็ยังอยู่
เขียดยังอยู่ไม่ไปไหน
ที่อยู่อยู่
นั่นไง
ไม่ไปไหนเลย
ให้ทำอะไรใช่
นี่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  นี่เขาเกาะอยู่นี่นี่นี่
นั่นไง
นี่เกาะมานี่นะครับ
นั่นเอง
นี่
เออ
เขียดก็สี่จริงเลย
เขามอง
เขียดอะ เขียดสี่เจ้าของเขามาให้แล้ว
อืมเห็นไหมน่ะกลางขาสี่ค่ะ
นั่นเลขหนึ่ง
เออ
นี่
กลางขาสี่ขา
สามมาแล้วหนึ่ง
นี่
เขายกเขายกมือให้เลยเหรอ
มาแล้วหนึ่งหนึ่ง
เลยสอง
หนึ่งมามาเลยบ่
เห็นไหมน่ะหนึ่งมาแล้ว
เลย
สี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งสาม
หนึ่งก็มีอยู่
สี่หนึ่งห้าและสี่หนึ่งสามมากินนะ
บางทีถ้ามีสามนี่
เออ
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามสามหนึ่ง
ไม่มาเอาโชคบ่
อืมเดี๋ยวมาเอาลาบก่อน
ลองลองอันนี้ไฟนี้เบิ้งมันสิขึ้นชุดพับไปเลยเนาะ
อืม
ลองมึงที่ไหนอ่ะ
เออในแม่ยังมองเห็นชัดเลยขึ้นเงาเลย
จะรีบจะรับเล่นเดี๋ยว
ทูบเสียงไทยตัวไหนมาแล้วครับเนี่ย
หนึ่ง
สี่หนึ่งมาแล้ว
สี่หนึ่งมานะครับ
สี่หนึ่ง
หนึ่งมาแล้วเจ็ดหนึ่งมาแล้ว
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสาม
เนี่ย เงา
สี่หนึ่งสามเนี่ยเนาะ สี่หนึ่งสามเจ็ดอะไรเนาะเนาะ
เออ
เอา
ก็ได้ตำหมาอย่างรอ
ยาย ยายตีมแกตั้งมา
เขียดหายแล้วนะ
อยากมาเห็นอยากเมื่อนั้นอยากมาไม่ได้มาบ่พะไง
เขียนหายแล้ว หายเฉยๆนั่น
อืม
สี่หนึ่ง
มื่อนี้มาเลย
สี่หนึ่ง เอาละเดี๋ยวรอลุ้นอีกตัวนึง
สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสี่ก็ได้สี่หนึ่งสาม
เออไม่รู้เดี๋ยว เดี๋ยวตายายแกให้
ครับ
หายนะเด้อ
ขอสามตัวเด้อ โอ้วันนี้มีคันห้าก็มีใบสีด้วยเนาะ
ไป
มีใบสีด้วยนะครับ
เดี๋ยวสีด้วย
ใบสีด้วยทำอย่างสวยเลย
เดี๋ยวสีมาให้ด้วย เดี๋ยวสีปากตามมาเลย
ใบสีปากชามใบสีเปิดโชค
อืม เดี๋ยวสีเปิดโชคเปิดลาภ
ถ้าได้โชคใหญ่นี่มาปฏิบัติอย่างดีเลยแล้ว
เออ
ไม่ให้อดเลยแหละ
อืม
วันนี้นะครับจะมา ขอโชคขอลาภนะครับให้ เอฟซี
มอกเหลื่อมหลายน้ำตา
นะครับผม
อืม
ให้มีโชคมีลาภกันเลยนะครับ
ยับมาเพื่อนนะจ๊ะ
ดูที่ช่วยกันดูทุกๆคนนั่นแหละ
เออเอา
ดูว่าใครมีโชคมีลาภเสร็จ
แล้วหัวยุ่งไกลไปไหนหัวหลายหลังตู้
นี่ก็ ก็อยู่ตรงนี้
นะ
โอ้
หวยอยู่ไกลบอพะนะ
ยังอยู่เลย
หัวอยู่ไกลบ่หงายหลัง เนี่ย
บอกกิ้งเราบอกกิ้งหรอกพื้นที่กว้าง
ยาย เจ้าเจ้าว่าแปลกบ่
อันนี้ก็บ่มาชัดเลยนี่เนาะโอ้
เนี่ย
ฮะ
ยเนาะ
เป๊กยัง
คอยมามึงนึงเนี่ยได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บบางนี้ตุ๊บแม่น้ำเงียบเลยนี่ไหมคน
อืม ตายายก็ดีใจ
เงียบบ่
มาหลายเงียบไหม
ว่า
เขาดีใจ
มีเสียงเลยบ่ นะ
บ่แม่นตายายก็ดีใจเออหมดดาวลอยครับตอนนั้น
เอ็นบ่
เดี๋ยวมันถา
โม
คอยตก
มสินะ
เราก็ถามนะเนาะ
ตุ๊บบางนี้เนาะบางนี้แล้วนี่ตกตุ๊บ
ถามมาโดนแล้ว
มันถาม
คอยแนมขึ้นมาเดี๋ยวมันคือบ่มีหน่วยหยังเท่าอันนี้ก็ย่างไม่พ้นคนแล่นตาม
บ่มาเอาทั้งเธอ หากันแต่บ่มีบ่มี
คนอยู่นี่ละมาแล้ว
นี่ได้แล้วมา
มันถาม
แล่น
เอาเด้
ว่ามา
ตาม
อ
ละบ่พะนั่นน่ะ
อืม
ตกน้ำตุ๊บตับตุ๊บตับเนี่ยเยอะ
มันถามว่ามาละบ่ว่าดิ
ตกจะได้ตกที่กันเถอะ
เราก็ถ่ายอยู่ตะโดนแล้ว
แม่นเอาอีหลีไหม
ตบกินดินใส่บ่
เอ้า
เราถ่ายอยู่โดนแล้ว
แต่อีหลีตัวนั้นหือ
อืมเพิ่นเพิ่นถามเพิ่นถาม
ต้นมาเนี่ยได้ยินเสียงเลยติ
จ้า
เออได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงตุ๊บ
ตุ๊บจะไหนตุ๊บฟังนู่น
ผมจอด
ตกคือมีหยังตกลงมาเนี่ยมา
คือมีอะไรตกมาคือมีลูกอะไรตกมา
อ๋อ
ข้างๆนี่แหละ
อ๋อ
อันคอยก็มานั่งเคลียร์เคลียร์ใหม่อยู่นอกก็ว่าจะดึงใหม่ออก
จอดรถแล้วผมก็นู่น
เขาน่าจะให้แล้วแหละ
บัดนี้ตุ๊บ
เดินไปโน่น
เขาให้แล้วเขาตบมือใส่หลาน
แม่น้ำอีก
เขาลุกรับ
ตุ๊บแม่น้ำอีกคอยก็เลยหึ
เขาตบมือใส่หลานบุบบุบ
เออผีหลอกเหรอ
เท่านี้
รับรู้แล้ว
เท่านี้ยางไปพึ่งก็เล่นตาม
กลางวันดิ กลางวันดิ
บางมากเลยนึงเนี่ย
นี่ได้มาที่เนี่ยมาถึงก่อนมา
เมื่อกี้นี่น่ะ
ค่ะ
โอ
ถึงก่อน
ก่อนหน้านี้แต่ก่อนที่จะมาถึงที่แรกเลยน่ะ
้ โอ
ไม่ห้าก็สามแหละ
้
ไม่เจ็ดก็สามไม่ห้าด้วย
มาก็มานั่ง
ดี
เดินดูตรงโน้นหน่อย
ไหนเลขที่นั่นน่ะ
มัน
ทูบ
มาแล้วได้
มาแล้ว
เสียงทาย
สามสามแน่นอน
พอกลับมาก็ได้ยินเสียงอันนี้หล่น
ถ้าสามก็เหมาะเลยแล้ว
เจ็ดเจ็ด
ไม่รู้อะไรหล่นแล้วตุ่มแล้วก็ตกใส่น้ำ
หืม
ไม่ถูกเออ
นี่ สองครั้ง
ไปดู
เราทักทายไงเราดีใจเห็นลูกหลานมา
ไม่สามก็เจ็ด จัดไป อืม
เป็นห้าหรือเปล่า
คนเจ้าโมแล้วก็เราก็
ครับสาม
โอ้พี่ขี่กัน
โอ้สามเข้า
สี่หนึ่ง
กันเลย
พนันกันอ่ะ
สามนะครับท่านผู้ชม
สี่หนึ่งสามโอ้
มาสาม
สี่หนึ่งสามนะครับ
ชนกันสาม
อีลีสามหนึ่งอีลี
โอ้สามหนึ่งอีหลี
โอ้
สามหนึ่งอีลี
เออ
เออ
นี่
เลขที่เห็นเลยแหละเอ้า
อะไรสี่
อ่า
มา
สาม
อ่า
แล้วไม่ใช่เจ็ดหน่อย
อ๋อมาแล้ว
น่าจะแมนอีลีด้วยนี่
สี่หนึ่งสามนะครับท่านผู้ชม
แม่รีบอ่ะ
อืม
อืม
เล่นไปเลยนั่งนะ
ตั้งนักอ่ะ
อืม
อือ
เห็นเลย
เอาชัดไหมชัดไหม
หือ
นี่
เอาชัดไหมนี่
สามเลย
อืม
ฉันว่าสาม
ใช่ไหม
หวยเรื่องนี่
เออ
สามเลยเนี่ย
สามเดี๋ยวดูคนลุ้นๆนะ
ก็สามก็ มันก็ชัดในนั้นอยู่แล้วนะ
สามตายายทางนี้ว่าสามเนาะตายายว่าโอ้เลขสามเจ้าเลขสามเลขสาม
จะดูเออ ระดับนี้หลังนะ นี่จะเออ
สี่
สาม
ธันวา
อืม
สี่หนึ่งสามนั่นแหละ
สี่หนึ่งสาม
เออ
ไม่แน่เดี๋ยวดูก่อนรุ่นสุดท้ายก่อน
รุ่นสุดท้ายก่อน
ดูเด้อดูเด้อ
น่าจะเป็นสี่หนึ่งสามหรือสี่
เดี๋ยวดูก่อน
เจ็ดหรือสาม
อืมสาม
ถ้าสี่หนึ่งสามก็ตรงกับเลขที่เห็นนะครับเมื่อตอนเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เออ จะ เลข
แกให้แล้ว
เขียนเขียนเขียนที่จอมปลวกเลยเนาะ
เพราะว่าปู่ปู่ชัยจะเห็นเลขสี่หนูเห็นหนึ่งสามหนึ่งเนาะ
ครับ อืม
เจ้าเนี่ยโคก
โอ้ย
จอมปลวกขึ้นแปลกมาก
ของใครเนาะ
จอมปลวกขึ้นแปลกมากนะครับ
โบ
มีแสงระยิบระยับด้วยนะครับท่านผู้ชม
โย
มีแซงจริงด้วยนะเนี่ย
เลขยังเนาะ
อ๋อ
ฮัลโหล
เจ้าของเขาไปไหนโอ้นี่นี่อยู่ข้างล่างนี่เด้อนี่
ฮัลโหล โอ้ชอบเส้นชอบ
ลงมาแล้วบ่
นี่นี่
เส้นแม่มาอยู่เลข
นี่น่ะลงแล้วน่ะ
แม่มาอยู่เลขแม่มาอยู่เลขจะไป
โอ้แสดงลงมาโบกเลขข้างล่างแล้ว
โต
เออ
เจ็ด
ให้ลุ้นให้ลุ้น
อ่าอ่า
เจ็ดหรือ
ข้างล่างนะเด้อ
อยู่เลขน้องอยู่เลข
สาม
อ่า เอาเลขเอาเลข
สี่
โอ้เจ็ด
สี่สี่
สาม
อยาก
สี่
เจ็ดละ
สี่สามเจ็ดหรือสี่
อยากดูเลขก็ตามช่องขุมทรัพย์พญานาคเด้อ
เอา เลขจะไปโถ
ที่หนึ่งเจ็ดออกปุ๊บเดี๋ยวหนึ่งเจ็ด
เออเนาะ
แม่มาอยู่เลขแต่โทโต
นี่สี่เจ็ดแต่บ่เนาะ
โน่ทำไมมาได้เจ็ดรุ่นสามจนนี้
เจ็ดบอลเนี่ย
เจ็ด
เจ็ดน่าจะเป็นเจ็ด
สามให้เจ็ดเหรอ
มาแล้วเจ็ด
น่าจะเป็นเจ็ดนะ
สามกับเจ็ดก็เลขตัวเดียวกันดิ
เจ็ดกับ
เจ็ดกับสาม
อืมเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
ครับ
นั่นแหละนะว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
สี่หนึ่งเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
อืม สี่หนึ่งเจ็ดโอ
ข้อบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
รุ่นรุ่นเมื่อกี้รุ่นเลขสาม
อืม
เพิ่งออกมาเนี่ย
เนาะรุ่นเลขสามจน
อืม
จดไว้นะครับ
รุ่นเลขสามไม่ได้
จดไว้นะครับแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม
เลขนี้ก็สวย
อืมนี่ก็สวยแล้ว
สี่หนึ่งเจ็ด
ออกยังหนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
ยังไม่ออกยังเจ็ดไม่ได้ออกไม่หรอกไม่ออกเลยหรอก
หนึ่งเจ็ดสี่นะครับอ่ะสลับ
หนึ่งเจ็ดสี่ก็ได้
เน็ตเจ็ดสี่ก็ได้นะครับเพราะว่าเลขมันจะ
หนึ่งเจ็ดสี่
ก็หมุนไปนั่นแหละ
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสี่ครับสวยมาก
หนึ่งเจ็ดสี่หรือเจ็ดหนึ่งสี่น่ะ
อ่าเจ็ดสี่
อืม
อืม
อ่า
แล้วแต่
แล้วแต่เนาะ
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่
จะเอาหนึ่งสี่เจ็ดก็ได้
อืม เออหนึ่งสี่เจ็ดก็ได้เนาะ
เออ
นี่ก็นี่แหละเลข
เออ
หนึ่งสี่เจ็ดเออคือคืออยู่
คือบอก เจ็ดอีหลี
อายุยัง
เจ็ดเนาะ
เจ็ดเจ็ด
มั่นใจแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
น่าจะนะจะนะ
เป็นเจ็ด
เด็กเจ็ด
เลขเจ็ดเมื่อกี้รุ่นสาม
เห็นเหลื่อมมั้ง
ข้างบนอ่า
เห็นเหลื่อม
สี่
เดี๋ยวเราหนึ่งมันเหลืองแน่
สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ
แต่ไม่ทาแป้งเหลื่อมสวยกว่า
สี่หนึ่งเจ็ด
เออเดือนเธอกว่าพวกแกตะคุแป้งใส่เนาะ
จดไว้นะครับท่านผู้ชม
อืม
เนี่ยว่าเอาแป้งใส่
ถ้าไม่มีแป้งนะเดือมมันจะออกสวยมากเงายังกากเพชรเลย
แม่นอยู่
สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ
อืม
เดี๋ยวประกาศเพชรเลยเนาะ
อืม
เจ็ดอีหลี
เจ็ด อ่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดอ่าสี่หนึ่งเจ็ดครับคุณผู้ชมสี่หนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่งสี่
โอเคโอเคไปหน่อย เจ็ดเจ็ดเจ็ด
หรือ
เจ็ดหนึ่งสี่
แต่สามห้าเนี่ย
เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
ถ้าแต่เห็นแต่เห็น
หนึ่ง
ก็ได้
ตั้งแต่ยังไม่จุดธูปนะสามห้า
สี่เจ็ดก็ได้หนึ่งสี่เจ็ดก็ได้อ่ะ
อ่าเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ที่เรายังไม่จุดธูปนะเห็นในนั้นอ่ะสามห้าชัดเลยเลย
ครับดูที่จอมปลวกครับ
สามห้า
อืมสามห้าชัดเลยเลย
อ่ะ
คนมีเซนส์เขาบอกว่าเขาเห็นสามหนึ่งครับสามหนึ่ง
อืมสามสาม
สามหนึ่งหนึ่งสาม
สามหนึ่งห้าหรือสามหนึ่งสามหนึ่ง
ถ้าเห็นเลขไหนก็จดไว้แคปไว้นะครับ
โอเคครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเลยนะครับ
นี่น้อย
นะตามที่เห็นตัวเลขนะครับ
นี่นะ
เลขยังวะ
อืม
นี่
เลขสาม
เลขยังวะ
เห็นตามที่เห็นนะครับ จอมปลวกเหมือนพระศิวลึงนะครับนะสวยงามมากแล้วก็หลายที่ด้วยนะครับ
เห็นมันอ่ะ เลขสามมัน
สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ
นะครับข้างบนนี้ที่เป็นนั่นก็คือโรยแป้งแป้งนะครับ
ให้มีโชคมีลาภนะครับเจ็ดหนึ่งสี่ก็ได้ครับผม
นะไปโรยแป้งก็เลย นะก็เลยดูแล้ว สีขาวๆออกนะครับ
เงาเงากากเพชรสวยมากเลยเนาะไม่เคยเห็นเนาะ
แต่ข้างล่างนี่เป็นเงาเงาเหมือนเพชรตั้งแต่มาเลยครับ ประกายยิบยับสวยงามมาก
สวย ยิ่งยิ่งเรายังไม่โรยแป้งยิ่งเงา
แปลกนะครับ
เป็นเงาระยิบระยับ
แสง
เนาะเสียดาย
เลย
ดูนั่งวะ
เนาะโรยแป้งแล้วก็
แต่แป้งนี่
นั่งอย่างเดียว
นี่นี่นี่เดี๋ยวคันนี้ยังเห็นอยู่ดวงนี่นี่
อืม
ไอ้ที่เราไม่โดน
นี่ นี่นี่เมื่อกี้นี่แกระยับคันนี้
เห็นเห็นอยู่
นี่แกระยับอยู่คันนี้นี่นี่
นั่นก็ค่อย
วันแรกมาจุด
คนมาดูเยอะมากเลยครับ
วันแรกมาจุดได้อะไรนะไอ้สองเจ็ด
จอมปลวกขึ้นแปลกนะครับท่านผู้ชม
สองเจ็ดไอ้ไอ้สี่
นี่หนุนหลังเองนะ
สี่เจ็ดสองป่ะ
มัน มั่นใจไหมพี่
มันใจมันใจ
สี่เจ็ดสองป่ะ
เจ็ดสอง
สี่
ฮะ
แปดเจ็ดสอง
เออแปดเจ็ดสอง
ไหนแปดเจ็ดสองตัวไหน
ข้างหน้าดูข้างหน้า
ที่มาจุดวันแรกที่มาดูกัน
อ๋อวันแรกได้เจ็ดสี่เจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
แปดแปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสองอ๋อวันแรก
วันนี้มา
วันที่มาจุดวันแรกได้แปดเจ็ดสองนะครับ
ได้สี่หนึ่งเจ็ด หรือ
สอง
นี่เจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งเนาะมือนั่นเนาะ
เออ
อ่า
เออแปลกเนาะมันก็เนาะใกล้ๆกันตัวเดียวกันเอง
อ่ะเดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยว ไปบอกอีกทีนึง
ขึ้นขึ้นขึ้นลงไป
ครับก็ท่านอาคงจะให้แล้วนะท่านน่าจะให้แล้วครับ ตัวเลขอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับ ตัวเลขเราได้แล้วนะครับอ่ะ
ก็
จำไว้เด้อ
จุดไว้นะครับ
อืม
ท่านผู้ชม
จำไว้
มามาชมนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับผม ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ
เนาะ
ไหนขอฝากทายข้างหน้าสักลูก
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุ
ในหน้าในหลังในข้างหน้าใช่ไหม
สาธุสาธุสาธุนะครับ
แล้วข้างหน้าพุ่นแล้วหันไปออกดิ
นะ วันนี้ด้านหลัง
ข้างนี้ก็ด้านหลังคนดีเนาะ
ครับก็สรุปตัวเลขครับคุณผู้ชมนะครับเจ็ดหนึ่งสี่เด้อนะครับเจ็ดหนึ่งสี่หรือสี่
ไม่ออกออก
อ่าหนึ่งเจ็ด
เมื่อดอกเมื่อกี้เราโมลังทับ
หรือ หนึ่งสี่เจ็ดนะครับคุณผู้ชมนะครับในส่วนตัวเลขได้มาแล้วนะครับจอมปลวกเหมือนพระศิวลึงในตรงนี้ก็จะมีสิบ สิบเก้า สิบเก้าแล้วพี่เนาะ
ไง
จอมปลวกมีสิบเก้าอันนะ สิบเก้าสิบเก้าองค์ก็ได้นะครับเพราะเหมือนเจดีย์เลยนะครับเรียกองค์กันนะเพราะว่า สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสิบเก้าเรียงกันเป็นหมดเลยนะครับ อ่ะให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยเด้อนะครับมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับสาธุสาธุอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับผม